อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้ดูเกี่ยวกับการจัดตกแต่ง อ่า ก็เรียกว่าไฟกลางคืนนะครับ จัดแต่งสวนหย่อมสวนย่อยนะครับ ว่ากลางคืนเขาจะจัดตกแต่งยังไงนะครับ เบื้องต้นก็จะจัดมีหลอดไฟนะครับ มีทางเดิน อ่าทำให้ดูนะครับ จัดมีดอกไม้อาจจะมีสวน อ่าอันนี้อาจจะทำให้ดูแบบว่า อ่า สวยงามสีสันนะครับ อ่า ให้เราดูภายนอก เบื้องต้นนะครับก็ เอ่อมีหลอดไฟสวยงามนะครับ นะครับมาคืนเป็นบรรยากาศให้น่าดึงดูดท่องเที่ยวอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านะครับ มีหลอดไฟ อ่า ตรงนี้ อาจจะเป็นที่กั้นนะครับ เป็นสวน มีต้นมงต้นไม้ นะครับหลอดไฟ กลางคืนก็ประดับ อ่า พวกไฟนะครับ ทำให้ดูสวยงามครับ อาจจะมีทางมีที่นั่งเล่น นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ร้านอาหารที่เราแวะ ดูนะครับ นี่ครับ อืมกลางคืนมันก็จะสวยอีกอย่างหนึ่งนะครับ นะครับ เจ้าของร้านเขาจัดดูสวยงามครับผม โอเคครับ